Do you have ส้มตำวันนี้กินอะไรคะเมียวคุณชอบกินอะไรคะคุณชอบกินอะไรวันนี้กินส้มตำไหมคะทำไมไม่กินส้มตำทำไมทำไมทำไม Please กินเยอะๆนะคะโอเคไหมโอ้
ข้าวแบบเนี้ย
โห
จะไปเหลือไหมเนี่ย
Some
น้องบอกใส่กิมบับเก่งใช่ครับส้มตำทำไม่เก่งกิมบับเก่งอย่า
อ๋อ
ว้า
แกล้งหนู
ขอบคุณนะครับ
ดูน่าอร่อยจัง
อร่อยอร่อยกลืนน้ำลายเราเนี่ยแหละ
พี่เป้ครับขอบคุณพี่โอ้โหเยอะแยะเลยพี่นิ่มโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไก่ย่างข้าวเหนียวต้อง เข้าแล้วพี่
Really, really. Wow, different, make cooking different ค่ะ
กามินโอเคเรียบร้อย complete
อ๋อ
ส้มตำจูออนส้มตำ
อย่าแกล้งหนูอย่าแกล้งหนู
ไอ้อยากเรียนรู้พี่ค่ะ
จูออนส้มตำ
아, 잠깐만.
อ่
อืม
อ้าม
าม
My feeling is I know Thai somtam. I can feeling.
อืม อืม
โอ้ my god
อื ม
อร่อยไหม
ทำร้ายจิตใจ
อร่อยไหมพี่
กันแท้
สงสารคนนั่งกลืนน้ำลายเลยเถอะ
ทำร้ายจิตใจแท้อืม
อ๋อ
จูออนเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่เกรงใจหนวดผมเลยพี่
จู come back.
จูออนหิวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หิว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จูออนหิวจูออนหิว
แกงจูอ่อนแกงจูอ่อน
ใช่จูออนหิวจูออนหิว
กินเยอะๆนะคะ
ทำกัน
โอ้โห
โอ้
ทูน่าอะไรกัน
นั่นน่ะพี่รู้ไหมว่าควรต้องจัดการใคร
อร่อยไหมคะ
ไม่ใช่ผมแล้วนะหลังจากนี้
อยากเรียนรู้ค่ะ
ตายตายตาย
อ๋อเบลี่เบลี่หิว
โอ้ยตายแล้ว
I think อร่อยมาก
อืม